สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้องจ้า บรรยากาศก่อนกลับสุรินทร์เนาะ กลับแล้วเด้อบาทเนี่ย <coughs> กล้วยจีหลอกำลังเริ่มใหญ่พี่น้องก็เสียดายเสียดาย วันเวลาของเราก็หมดซะแล้ว เสียงนาพาสุข หญ้ากำลังเริ่มป่งท่านผู้ชมเอ้ย บรรยากาศ เห็ดหัวเห็ดห้างก็เรียบร้อยแล้วหญ้ากำลังเขียวเนาะพี่น้อง แสงแดดอ่อนๆ <coughs> กลับละเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ อืม มือลมมือนะ สังกะสี จะให้พอมันนี่มาตอกอยู่ดอก กลับแล้วนะทุกคนมื้อเช้าให้พ่อน้องเทนมาโหดสวน โหดดอกไม้ไว้ กลับไปให้ลูกเรียนหนังสือแล้วจ้าทุกคนเนาะ <coughs> พอน้องเทนมามาเปิดน้ำถิ่มมีหยังระบาดนะ ดอกไม้พี่น้องเอ้ย สะอมก็กำลังงามพี่น้องป่องปลาย เดี๋ยวถ่ายให้แม่มันนี่เบิ่งก่อน อันนี้มันเป็นใบบักบวบบ่พี่น้อง ใช่ไหม เต็มเลยนะ อันนี้เขาก็มาบอกมาขอบอีพ่ออีแม่เนาะมีคันหา คันหาแล้วก็เขาตอกดอกไม้ มาบอกมาขอบพ่อแม่เสร็จแล้วลบลาตาวคืนเดินทางตลอดปลอดภัยไปเรื่องเขาถือนั่นนี่เนาะ ปิดประตู งัวควายเข้ามา โอ้ยเกียร์คือมันลายแท้วะ บรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ หญ้ากำลังป่ง ไก่กำลังลาย อ้าย ปวดฟันจังเลย เหงือกบวมพี่น้องเอ้ย ลุกตั้งแต่ตีสี่กว่า มาซักผ้าห่ม คนไปกับคนมาเสื้อผ้านี่ ซักผ้าห่มซักผ้าปูที่นอนให้เอื้อย อันนี้สิคนเมื่อยเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ขนไปแล้วก็ขนมา ฝากเบิงฝากส้มหน่อยเด้อพี่น้องจ้า เมื่อสุรินทร์กะถ้าพอน้องเท็นไปทำงานกะ ยังบ่ได้ถ่ายคลิปอยู่หรือจั่งใดแล้วก็ยังบ่ฮู้คือกันพี่น้องเอ้ย คิดฮอดน้องคิดฮอดหลายก็ต้องอดเอาพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เราต้อง อนาคตลูกเนาะต้องเข้าไปกลับไปเรียน ถึงเวลาแล้ว เลื่อนเวลามาหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ควายจิจีควายจิหล่อกำลังเริ่มขึ้นแล้ว หญ้ากำลังเกิด ไฟดับเหรอ ลุง มาดูบุหรี่วะ พี่น้องก็สิซื้อของกลับระบาดเนี่ย
ซื้อของกลับไปเลย ไหนครับ
เพชรเพชรทองวะเพชร
เอาไหน อืม
ดูได้ไหม
ได้
ซื้อของกลับได้พี่น้องมันแม่นคอนะ
อาจารย์ มาจ่ายไปสองอันเลย
สาม ใส่แล้วกระสอบผ้าเตรียมออกมาได้ไหม
นี่ไงกระสอบ
ออกมา
ไปแบบมันตอนนั้นเจ๊งเลยนั่น
ไม่จริงหรอก
แบกไว้อยู่แต่ว่า แต่มันโตแล้วให้มันได้ไม่ไป
น้องน้ำจะได้ขนมฮอนเมื่อ
นั่นไงถุงมันเทให้เยอะน่ะ
ลูกอม หึ
นั่นน่ะถุงนั่นน่ะ เนี่ยเต็มโต๊ะปุ๊บนี่
เสื้อแขนยาวลูกสาวเองอะลุง นี่พี่น้องเขากระซองกระสอบเนาะ ก็บ่ได้เอาเต็มดอกยันพอน้องเทนนัก มอดนี่ก็เซล่าเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเด้อ โอ้ไหนลุง
อืมครับ เตรียมตัวนะครับ
ปาดโถ เตรียมตัวเสื้อผ้าเหรอ
จ้านี่เสื้อผ้าทั้งหมดนะครับ
ไปเลยพี่น้องสบายดี
สวัสดีครับ